ไม่มีใครตื่นเลยฉันตื่นคนเดียว ฉันตื่นอยู่คนเดียวแล้วฉันก็ไปนั่งเพลงเหงาเงานั่งฟังเพลงเหงาเงา เออ this one โอ้เดี๋ยวมันก็เห็นหมดแล้ว
เราอยู่ที่สนามกีฬาของ
หรือลมก้มแล้วแทง แต่ได้อะ
ประเด็นคือมันไม่ได้โกนหมอย
สดใสยามเช้าค่ะ ว่าวันนี้นะคะ ตื่นมาทำขนมปัง7 โมงไม่รู้กินกี่โมง หน้าที่แม่บ้านสาวตื่นมาทำขนมปัง ก็มี scramble egg แล้วก็มี sausages for breakfast today ดู ทุกคนนี่คือทำอาหารเสร็จแล้ว ฉัน ไม่ได้ทำตลอดทั้งหมดเพราะว่าฉันขี้เกียจ ตามสไตล์คุณไทก้า
แต่ตอนนี้อยากให้คุณไทก้าไปทาลิปค่ะ ปากแห้งมาก
ตอนนี้คือ ทุกคน ready to eat แล้ว เพราะว่าทุกคนตอนนี้ หิวมาก ซึ่งรายอาหาร ก็คือ จะมีน้ำอยู่ตรงนี้ ก็เป็นไส้กรอก ไส้กรอกแตงกวากับ lettuce scrambled egg แล้วก็มีกุ้งสุก something อันนี้น่าจะแตงกวาดอง ไม่มีใครตื่นเลยฉันตื่นคนเดียว ฉันตื่นอยู่คนเดียวแล้วฉันก็ไปนั่งเพลงเหงาเงานั่งฟังเพลงเหงาเงา
ส่งข้อความหาทุกคนแต่ไม่มีใครตื่นเลย
ใช่ ฉันนั่งฟังเพลงเหงาเงาแล้วแบบเครียด7 โมงแล้วออกไปดีกว่า
Okay, and so 8:45 we start eating. Yes, and you can choose which one you want to eat. Until 9:50, 9:15, 15, yes. And after breakfast, we will make onigiri until 9:45, 45. And after making onigiri, we need to clean up here and we need to prepare for onsen and festival. Okay? So you can eat everything.
สวัสดีครั
So
บ
tell us why don't you wake up, why you wake up late?
I'm sorry,
<laughs>
I can't wake up this morning because last night we talked a lot in midnight.
Yeah. <laughs>
After eating breakfast, you can
กินข้าวเสร็จแล้วเขาไปทำโอนิกิริค่ะ
Record the video. Tell everyone.
อะไรคะผ้าเช็ดตัว เออ มันเล็กๆ อันเล็กๆ เอาเล็กๆมาขี้เกียจแบบ
หมดเหรอ
เออขี้
มันจะปิดหมดเหรอ
ไม่ อันนี้แค่แบบเช็ดตัว มันปิดไม่หมดหรอกไปเห็น
เออฉันก็เอา
หำอย่าง กลัวหำเดนี่กลัวหำเดนี่ <laughs> เรื่องออนเซ็นอาจารย์
ตัวเล็กจัง
มันเอามาเช็ดตัวเฉยๆไงเพราะเออ this มาเช็ดตัว โอ้เดี๋ยวมันก็เห็นหมดแล้ว Hi, this is my new member, our new member. So introduce your name on my video clip.
I'm Daiki.
Daiki.
Nice to meet you.
อ่าคือตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว แล้วก็นัดการรวมตัวกันไปจิมนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงก็คือ 3.5 กิโลเมตรจากที่พักนั่นเอง ซึ่งเราก็จะมีเขาเรียกว่า Sport Festival มีแบบว่าแบดมินตัน มีวอลเลย์บอล แล้วก็วิ่งเปรี้ยว วิ่งเปรี้ยวเฮ้ย อันนี้ดอกอะไรนะ So cute. So โอเค เดี๋ยวไปเจอกันว่าโรงยิมเป็นยังไง อาจจะถ่ายบรรยากาศแล้วก็จะลืม iPad ไว้ที่ห้องครัว แต่มาโนบอกว่า it's okay อันนี้ก็น่ารักนะ So we go to the gym, right?
Yeah, we go to gym for sports festival. We're gonna play badminton, basketball, Wimpil.
Yeah. Yeah.
Wimpil in Thai games.
Yes.
これから体育館で運動会をします。バドミントンとバレーボールと、あとはウィンピルっていうタイの鬼ごっこをするので、みんなで体育館に向かってます。お楽しみに。Yeah, it's okay.
Go.
Go!
อีกรอบได้ไหมส่งเสร็จแล้วก็วนมารับกูด้วย
เออ
ถูกปะ
ถูก ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วชินจัง
เราอยู่ที่สนามกีฬาของ
หรือลมก้มแล้วแทง ตอนนี้เรานั่งพักกันอยู่ เดี๋ยวไปดูว่าจะทำยังไงต่อเพราะว่าตอนนี้ตกลงกันเรื่องกินข้าวอยู่
ไม่หมายถึงว่าเดินกลับ
ซึ่งกีฬาที่บอกเราก็จะมีวอลเลย์บอล แบดมินตัน แล้วก็วิ่งเปรี้ยว แต่เพื่อนบอกว่าวิ่งเปรี้ยวเนี่ยอาจจะมีกติกา special เล็กน้อย ซึ่งติดตามกันนะจ๊ะ ไปดูกันเลยดีกว่า ว่าเป็นไง กีฬาแรกคืออะไรคะ
แบดมินตัน อุ๊ยแบดมินตันค่ะ
เฮ้ย
Okay, please follow their instruction. Please follow their instruction. They're gonna facilitate.
ไปดูตอนเล่นเลยดีกว่า
Deep talk.
It's a deep talk, you know.
Yes, deep talk session.
What Think the picture of you in the future. So what is your
What is
imagine of your future?
I want to be a Japanese teacher for foreigner, and I want to live in Thai or Cambodia like as each year.
Tiger, Tiger, sorry, can you count our point? We're gonna start
Oh my god!
Boss,
Yeah, he's ไอ้ก้าพี่ภูมิเรียก
<laughs> ตลกมากลืมอัดทุกกีฬายกเว้นแบดมินตันเนี่ย ก็เลยได้ดูแค่นี้จ้ะ
Recap เออเออ
สวัสดีค่ะ recap
Recap ค่ะ อ่ะ recap recap
ก็คือว่าเพื่อนญี่ปุ่นเปลี่ยนเกมของเรา
recap ค่ะ
คือตอนแรกเราไม่รู้เหตุผลเราแค่เข้าใจว่าเขาไม่รู้จักวิ่งเปรี้ยว จนตอนจบคือคะแนนเนี่ยมันพลิก คือเขาได้28คือพลิกกลับไปชนะจากตอนแรกคือไม่ติด1ใน3เพราะว่าอะไรเขาเลือกเกมนี้ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้จักวิ่งเปรี้ยว แต่เพราะว่าเขาเล่นเกมนี้เก่ง
อ่ะ that's all for กีฬาสีเนาะ By the way ต่อไปเราจะไปออนเซ็น
ถูกต้อง
ถูก
ฉันขอไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วขอตัดสินใจ one two three four แล้วฉันได้
โอเค เจอกันที่ออนเซ็นจ้ะมั่ว
Thank you for your making. Thank you for making onigiri for me.
Yeah. So how about the sport game?
Yeah, I was very excited.
Yeah.
Very, very excited. Did you enjoy?
Yes.
Yeah, I'm enjoy sports festival too. Yeah.
Yeah. So next we gonna eat the onigiri.
Onigiri.
Then where?
Go to onsen.
Then
Hot spring.
Yeah.
Let's take a bath to heal your body and your heart.
Yeah.
Let's go.
So go go.
Go. Welcome to onsen. <laughs> I hope that everyone enjoy onsen. The bus to our campsite come here by 5:20. 5:20. So please come back here by 5:20. Okay.
How's about you? Is it good for you, onsen?
Yes, good, very good. Yeah.
Does you do this often?
Uh-huh.
This
For me, Twice a month. Yeah, but it depends on person. Some people go to onsen, often go to onsen, and some people rarely go to onsen. Yeah, depends on person. But for me, it's twice a month.
Around your house has a onsen, right?
Uh-huh. Yes.
Wow.
There are a lot of onsen everywhere in Japan. Yeah. Mm-hmm.
I think onsen that just in the local area.
Mm-hmm.
It's not right. It's
Yeah, it is also there is also many onsen in Tokyo. Yeah,
in the city.
you try. Yeah, in the city.
Oh,
Yeah,
maybe not.
yeah, you try.
<laughs>
<laughs>
Maybe not. มา recap คือออนเซ็นจ้ะ คือเป็นอะไรที่แบบอะไรใหม่ๆเนาะคือจริงๆเรารู้อยู่แล้วแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่วัยทำงานแล้วก็แบบคนแหล่อะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นน้อยมากตอนเข้ามาเห็นวัยรุ่น2คนอยู่แล้วก็มีพวกเราที่เป็นวัยรุ่นมันก็คงอาจจะแบบแตกต่างนิดหนึ่งสำหรับแบบคนที่มาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีแต่ไม่รู้เออคือก็ดีแต่ไม่รู้ว่าฉันทำผิดหรือเปล่าเพราะว่าตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันปวดหัวนิดหน่อย <sighs> มันรู้สึกว่าสบายดีนะแก มันลื่นๆผิวด้วย ไม่รู้ว่าเป็นแบบน้ำจากเขาหรือเปล่า แต่ว่าตรงบ่ออะ มันก็คือแบบ มันคือ man made อะ so ต่อไปแล้วก็นั่งรอ Hi, is it good? It's good for you?
So good. You go to outside?
Yeah.
You went to outside?
I just No, I come to onsen. I came inside for onsen, right? I just already come back out. Yeah. It's just good.
Too good.
I like it.
You like it?
Yeah.
Yay.
So where you going? Where you going?
Asako.
อ๋อหมายถึงก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่ก็คิดว่าแบบธรรมชาติอยู่ดี for my first time อันนี้ไม่ได้เสร็จนะจ๊ะก็คือเขาให้แบบอาบน้ำสระผมอะไรเงี้ยอ่ะมาเล่าขั้นตอนดีกว่าก็คือเข้าไปใช่ไหมในที่ล็อกเกอร์ก็คือแก้ผ้าตรงนั้นเลยดีที่ฉันเอาผ้าขนหนูมาด้วยก็จะมีปงมีปิดนิดหน่อยผ้าขนหนูอันเล็กเสร็จแล้วsession แรกเลยคือทุกคนต้องอาบน้ำสระผมอาบน้ำสระผมให้สะอาดก่อนลงไปบ่อที่นี่มีประมาณ1 2 3 4 5บ่อแล้วก็คือมีบ่อข้างใน4แล้วก็มีบ่อข้างนอก1บ่อข้างใน1บ่อเนี่ยเป็นน้ำธรรมชาติหมายถึงว่าอุณหภูมิปกติแล้วก็อีก3บ่อที่เหลือเป็นแบบออนเซ็นฉันก็ลงบ่อข้างในก่อนเสร็จแล้วก็ย้ายไปอยู่ข้างนอกกัน จำไม่ได้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่แต่ก็สักพักอยู่แล้วก็ออกมา พอออกมาปุ๊บพอขึ้นมาปุ๊บก็คือต้องอาบน้ำสระผมอีกรอบนึงไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่ฉันทำก็คืออาบน้ำสระผมอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยออกมา เนาะ ไม่แล้วนี่เป่าเอาไม่ได้เสร็จ ก็รออยู่
ฉันได้ฝึกญี่ปุ่นใหม่ๆเพราะแบบ เรา กำลังจะกลับบ้านนะคะ เอ้ยจะใช่กลับห้องกลับป่า
ถูก ถูก เดี๋ยวหยิบรองเท้า อย่างที่บอกเนาะเราก็จะกลับโรงแรม แล้วก็ทานอาหาร เย็นกันที่พัก ซึ่งเย็นนี้อย่างที่ฮารุกิบอกก็คือเป็นเคอรี่ กับบาร์บีคิว again เพราะว่าหมูเมื่อวานก็ยังไม่หมดありがとうございますเขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตก ว้าว ผิวฉันดีมากตอนนี้ It's okay นะ ถ้า I sit with you แล้วบอสจะ sit กับฉันได้ยังไงล่ะ
Come the boss sit here.
อืม อ่ะตรงนี้เหรอ ให้ฉันนั่งนะ
You sit here with me
อ่ะโอเคอ่ะ
and that's for boss.
อ่ะถ้าสมมติว่ามานั่งตรงเนี้ยคือจงใจละ
มันจะมานั่งอีกกูรู้ละ
อันนี้คือจงใจละ
เลือกแหละว่าใครคือเลขาแห่งเมืองไทย
ถูก ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีคือ
เจ๊ว่าไอคลิปนี้อาจจะต้องงดโพสต์นะ <laughs> อาจจะโพสต์แค่ก่อนช่วงแรกอะช่วงหลังอาจจะเจ๊ว่าน่าจะไม่โพสต์
หรือลงได้แต่ว่าอาจจะต้องทำคลิปขอโทษอีกรอบหนึ่งคลิปยกมือไหว้
คลิปขอโทษคือไม่ทัวร์จะลงอยู่แล้วเจว่าแล้วก็ทำคลิปขอโทษมา
ถูกถูก ก็มันเป็น culture อะเนาะมันก็เลยต้องแบบนิดนึงก็คือต้องทำตัวให้ปกติที่สุดซึ่งฉันทำฉันก็ไม่ได้เอะอะอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ ฉันเข้าไปตอนแรกฉันก็ไม่ฉันไม่ตื่นนะแต่แบบเพื่อนไปก่อนแล้วฉันก็ไม่ตื่นเต้นพอฉันเห็นเขาฉันก็แอบฉันมองนิดนึงฉันก็จะท่องไว้ว่าไม่เป็นมารยาทเราไม่ควรทำอย่างนี้กับใครอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็มันก็ไหลลื่น
ใช่ ใช่ก็แนะนำสำหรับใครที่มาญี่ปุ่นครั้งแรก
ไม่ต้องเขิน
หมายถึงคนที่มาญี่ปุ่นครั้งแรกนะไม่ต้องเขิน
ใช่นี่เป็นครั้งแรกของพวกฉันด้วย
เออ
ที่มาแช่ออนเซ็น
อ่ะดู
yes yeah
Hi everything
แชร์ประสบการณ์
น้องชายออกมาดูโลกครั้งแรกอ่ะ น้องชายทักทายคนอ่ะ
อ่ะเป็นไงไม่อ่ะเป็นไงตั้งแต่เข้าไปเนี่ย
เอาพุ่งตรงนะ คือนี่ตัดสินใจนานมาก
อืม
เห็นใช่ไหม
เออ
ใช่เขาตัดสินใจนานมาก
เออใช่แล้วฉันตัดสินใจแบบตอนแรกฉันยังลังเลอยู่แต่พอฉันเจอ เจอแบบว่าเขาซื้อผ้า
ซื้อผ้า
ฉันซื้อตามเขาเลย
ไม่คือก็ครั้งหนึ่งวะไอ้เหี้ยไอ้สัส
ใช่ไหมเรา
มันก็ไม่รู้เนาะว่าอีกนานแค่ไหนจะได้มา
คือแรกๆกูปิดเหมือนไทก้าเลยปิดปิดเหมือนกันแต่หลังๆมาก็นิดหน่อยแล้วเออช่างมัน
ใช่ป่าวว่านี่ไม่ปิดเลยตั้งแต่แรกเออไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงอ่ะ คือเพราะว่าอาจจะเพราะว่าตอนเข้าไปครั้งแรกต้องเข้าไปคนเดียวไม่ได้เข้าไปกับเพื่อนตั้งแต่แรก
ประเด็นคือมันไม่ได้โกนหมอย
ตอนที่อยู่ในบ่อเป็นไง
ครั้งแรกนะที่ลงนะ
ลองปะ
อีอึดอัดมากเลยอึดอัดตัวเองมากๆ
มันหายแบบ
มันหายใจไม่ออกมันอยู่ในห้องที่มันอบอ่ะ get ใช่ไหม
โอ้ของฉันอะฉันอยู่ข้างนอกไง
แบบพอสักพักแบบ มันก็ไม่กล้าลุกมึงเข้าใจป่ะแบบ
โอ้ยเดี๋ยว
คือกูนั่งอ่ะหันหน้าแบบประตูทางเข้าเลยอ่ะแล้วมันเห็นทุกอย่างเข้าใจใช่ป่ะมันเห็นทุกอย่าง I see everything อ่ะ
เป็นประสบการณ์ที่ดีเนอะ
เออ
เออดีสำหรับ
แนะนำแนะนำเนาะ
แนะนำให้มา
ถูก
ใช่ก็จริงๆพอเราได้เคยเข้าครั้งนึงแล้วเนอะเวลาเรามาเที่ยวอีกรอบมันก็อาจจะแบบการเที่ยวของเรามันจะเปลี่ยนไปเราอาจจะไม่ได้มาเพื่อช้อปปิ้งอย่างเดียวเราอาจจะมาเพื่อแบบแช่ออนเซ็น
ถูกเรียนรู้วัฒนธรรมเนาะ
ใช่เป็นวัฒนธรรมอย่า
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันจ้ะ ตอนนี้เรากลับมาที่พักแล้ว เรากลับมาที่ที่เรากินข้าวตอนเช้าเหมือนเดิมเพื่อมาประกอบอาหารฝั่งทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำแกงกะหรี่เนาะซึ่งฝั่งไทยเราเลือกเป็นต้มยำแล้วก็ผัดกะเพราปึ้งเราเลือกใช้โลโบจ้ามีเห็ดมะเขือเทศ เนื้อโอ้ยติดแน่อันนี้เราไม่มีมะนาวก็เลยใช้เป็นเลมอนอ่ะเดี๋ยวเราไปประกอบอาหาร
มีเวลามาคุยเพราะไม่มีงานมีการทำสมัคร
เดี๋ยวเราไปประกอบอาหารแล้วมาดูกันว่าฝั่งไหนจะอร่อยกว่ากัน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเอ้ย มันเทียบกันได้เพราะฝั่งเขาก็ใช้สำเร็จ ฝั่งเราก็ใช้สำเร็จ ซึ่ง อย่างที่บอกไปว่าเราใช้โลโบซึ่งอร่อยแน่นอนของโลโบ
เราเชื่อใจคนไทย
ขอบคุณโลโบเฮ้ยไม่ใช่ ขอบคุณโลโบที่มาเป็นสปอนเซอร์มั้งให้เรา
ขอบคุณโลโบที่เข้าในโฆษณาในวันนี้นะคะ เรา
ซึ่งจริงๆ ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายตอนทำหรือเปล่า แต่ by the way เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ
Tom yum goong, yes, okay. I'm really looking forward to eat tom yum goong. Yeah. You know. Yeah. Tom yum goong. Yeah.
เราไม่มีพริกเหรอคะ
มีพริกป่น
ว่าอาจจะต้องใส่พริกนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นกระทะจะไม่ร้อนแต่ว่าในน้ำมันต้องใส่น้ำเลย ข้อนี้นะหรือว่าเรา
ต้องตำไหม
นี่อะไรนะอาจารย์ผัดไก่กัน
หมูกระเทียมเหนียงปลาทู
หมูเหรอ No no I wrong pork pork pork.
จะบอกว่า footage หลังจากเนี้ยหมายถึงวันต่อๆไปอ่ะก็จะงงๆหน่อยเพราะว่าเน้นเที่ยวอย่างเดียวจ้าพี่
時間だからなので、ちょっとすごい申し訳ないんだけど、日本人はちゃんと各自スケジュールをちゃんと把握して、時間ちゃんと把握して、うまく時間通りするように、かなりかなりかなり協力お願いします、明日。
<laughs>
อ๋อ มันก็ไม่เอา
Good.
Good, but smell is bad.
<laughs> พี่ภูมิพี่ภูมิ
ฮารุกิไม่ I only try.
อันเนี้ย
It's trauma one. It's not good durian. Just eat all. Just eat all. Just eat all. Not good. It's not good. Durian.
You try, you try, you try, you try.
He already.
No, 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 you try again.
Try, try, try again. You are the man. You have more than
I don't like to. <laughs> ตอนนี้คือทานข้าวก็เสร็จแล้ว น่าจะตัดมาตั้งแต่ตอนทำกับข้าวเนาะ แล้วก็คือเรากินข้าวกัน คนไทยเนี่ยอย่างที่บอกเนาะ เราเสิร์ฟต้มยำกุ้งหนึ่งแล้วก็กะเพราหนึ่งแล้วก็หมูกระเทียมหนึ่ง แล้วก็ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำแกงกะหรี่ให้ Do you try? Do you try? อ่า <laughs> เนาะแล้วทางญี่ปุ่นเขาเสิร์ฟแกงกะหรี่แล้วเราก็ดื่มกันมาจนถึงตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้กลับที่นอนเลยแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นประมาณ6-7 โมงว้า เหมือนวันเป๊ะ ซึ่งพรุ่งนี้ เราต้องพยายามเป๊ะมากกว่านี้เพราะว่า เราต้องไปที่ like government institute เขาก็เลยมีความ strict ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ session การแลกของขวัญกัน
อยากจะรู้นะ ว่านี่หรือนี่หรือนี่
ใคร
ใครจะเจ๋งจริง
<laughs>